กินขนม Top Point ที่ซื้อมาจากเซเว่นกันจ้าทุกคนนี่วันนี้เราได้มาจากเซเว่นนะคะ มีทั้งหมด 6 รสชาตินี่ทุกคนซื้อมาจากโซนขนมที่เป็นพวกขนมเวเฟอร์ทุกคนไปเดินดูได้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลย ทุกคน เซเว่นนะคะ นี่ เทออกมา นี่ทุกคนมันจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ นี่ มีทั้งหมด 6 รสชาติ ก็จะมี อันนี้เป็นชีส แล้วก็มี มะพร้าว อันนี้เป็น นมค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คืออะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อันนี้สตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่จ้า
บลูเบอร์รี่
มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการ ชิมกันเลยนะคะ นี่ทุกคนเป็นไง แพ็คหนึ่งอ่ะ19 บาทนะคะ ทุกคนไปหาซื้อมาให้เด็กๆกินกันได้ มาที่อันแรก เป็นมะพร้าว
ว้าว ต่อไปนี้
มาค่ะทุกคนอันนี้เป็นมะพร้าวเดี๋ยวเราลองกินก่อน นี่มะพร้าวค่ะ โอ้ ขาวๆอย่างนี้นะคะ นี่
อยากชิม
หอมมะพร้าว
อยากชิมไป
ทุกคนคะ
เหนียว
ต่อไป ชีสค่ะ
ชีส
ชีสมันก็น่าจะเป็นแบบว่าเค็มๆเนาะ หอมเค็มๆ
นี่นะ
แต่ว่าอร่อย ต่อไปทุกคนสตรอเบอรี่ อันนี้น่าจะแบบว่า หวานอมเปรี้ยว แช่เย็นไว้ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครอยากกินแบบ
โอ้
โอ้ย ทุกคน ใช่เลย ต่อไปเป็น ช็อกโกแลต
สวัสดีค่ะ
แช่เย็นไว้มันจะไอ้นี่เนาะ ช็อกโกแลตมันจะเคลือบดี นี่เราไม่ได้แช่ นี่ทุกคน ต่อไป
นี่นะ
อันนี้อะไรคะตากล้อง
อันนี้บลูเบอร์รี่
โอเคค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ดีกว่าทุกคนมันจะได้เคลือบ อันนี้หอม อมเปรี้ยว ตรงนี้เป็นอะไรคะ
รสนม
นม <laughs> ที่เหลือน่าจะเสร็จลูกชายหมดแน่ทุกคนคะ ทุกคน
ครับ
อร่อย ส่วนตัวแล้วชอบชีสกับช็อกโกแลตนะทุกคนเนี่ย ชีสอร่อย
อืม
ไปหาซื้อมากินกันได้นะทุกคน ในเซเว่นมีขาย ขนม Top Point ราคาไม่แพงด้วย อร่อยถูกรสชาติ นี่มะพร้าว
อืม
ช็อกโกแลตค่ะ ที่เราชอบ
อืม อืมกัด
ตากล้องกลัวหมด ไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ไปหาซื้อมากินแบบเราได้ค่ะ